ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณแฮมคงกฤษลอเลิศรัตนะหัวหน้าฝ่ายการตลาดธุรกิจ Shopee ประเทศไทยขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกคนก็ จริงๆดีใจมากเลยนะครับที่มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผมว่าหลายท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเราเจอกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เจอกันมาเรื่อยๆตามอีเวนต์นะครับ ผมเห็นหลายท่านเราน่าจะเคยเจอกันที่ออฟฟิศของ Shopee ด้วยเหมือนกันนะครับก็ผมแฮมนะครับจาก Shopee ประเทศไทยนะครับวันนี้นอกจากทีม YouTube ที่มีแชร์ไปแล้วเนาะว่าYouTube มีพัฒนาการยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ Shopee อยากจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันครับว่าแล้วเรามุ่งเน้นอะไรบ้างในปีนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยกับ YouTube Shopping เราทำอะไรกันบ้างนะครับผม อาจจะขออนุญาตเริ่มต้นจากภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับผม ตัวเลขที่อยากจะมาแชร์กับทุกท่านในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่พูดถึงการเติบโตของ e-commerce ในประเทศไทยในภาพรวมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยประเทศไทยเรานะครับถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอินเทอร์เน็ต penetration สูงมากๆนะครับสูงถึง 85% เลยทีเดียวนะครับแล้วคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตทราบไหมครับว่า 95% ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นผู้ใช้งาน e-commerce ด้วยเหมือนกันนะครับเลขนี้ถือว่าเป็นเลขที่สูงมากๆเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศใน Southeast Asia นะครับซึ่งมูลค่าของในส่วนของ e-commerce ในประเทศไทยเนี่ยสูงมากถึง 875,000 ล้านบาทนะครับ